ลื่นหนูลื่นลงไปดิ
ด้วยหมูปิ้ง
ฟิวลื่นลงไปหนูก็ลื่นลงไป ฟิวอย่าไปดึงขาเขาสิลูกเดี๋ยวก็หล่นฟิวก็ลื่นลงไปหนูลื่นลงไปสิลูกฟิวลื่นลงไปดิลูก โอ้ยนั่นหมูปิ้งหล่นไปแล้ว
ไม่มันจะกัดไปอยู่
<laughs> นั่นรู้หล่นไปเลย ฟิวก็ลื่นลงไปอีกลูกฟิวลื่นลงไปอีกลูกฟิวหล่นลงไปอีกลูกฟิวหล่นไปอีกลูก เขาจะช่วยน้องฟิวไม่ให้เขาช่วยอ่ะลูก หนูก็ลื่นลงไปสิคะลูก
ไปด้วย
แล้วใครก็จะไปเชื่อเมื่อกี้ขึ้นมายืนแล้วก็ลงไปอีกกันลูก ขึ้นไหมฟิวขึ้นไหม น้องฟิวขึ้นไม่ได้แล้วลูก ฟิวครับขึ้นเร็ว ฟิวหมูปิ้งไปช่วยเร็ว หมูปิ้งไปช่วยเร็ว ฟิวขึ้นไม่ได้เหรอลูก เออนั่นนั่นแหละ ฟิวขึ้นไม่ได้เหรอลูก ฟิวขึ้นไม่ได้อะครับ
แล้วขึ้นไม่ได้จริง
ฟิวขึ้นไม่ได้เหรอลูก ฟิวขึ้นไม่ได้เหรอ เขาจะช่วยพี่เขาจะช่วย ช่วยเด้หมูปิ้ง
มันเหมือนมันได้ไม่อยู่ข้างล่าง
ฟิวฟิวมาเกาะจอบมาฟิวมาฟิวมาเกาะจอบแล้วก็ลื่นเกาะจอบแล้วก็ลื่นมาลูกมา ฟิวมานี่ฟิวมางี้ฟิวมางี้ ฟิวมาเกาะ
ปิ้งช่วยด้วย
ฟิวมาฟิวฟิวมาแล้วฟิวอาช่วยฟิวอาช่วย แล้วฟิวมาขึ้นมา
ขาแข็ง
ช่วยแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยว
อย่าไปตีเขาสิลูก
ไปเลย
เอาฟิวมาแล้ว ฟิวมาอาช่วยฟิว ฟิวมาแล้วไม่กัดหรอกลูกมาฟิวมาแล้วอาช่วยแล้วฟิวขึ้นมาแล้วโอ้ยตกอีกแล้วเอาฟิวขึ้นมาใหม่ โอ้ยโอ้ยฟิวฟิวหมูปิ้งช่วยหน่อย หมูปิ้งช่วยหน่อยหมูปิ้งเหยียบหมวกเจ๊เดี๋ยวโดนตี ปิ้งช่วยหน่อย อ่ะฟิวขึ้นมาแล้วลูกฟิวโอ้ยหล่นไป โอ้ยฟิว
เท่าไหร่อ่ะ ช่วยหน่อยช่วยหน่อย
จับขาฟิวจับขาหมูปิ้งเลย
ช่วยหน่อย ช่วยหน่อยช่วยหน่อย
จับขาหมูปิ้งขึ้นมาเร็ว
ช่วยหน่อยเอว จับมาไว้นะ
เออจับไว้จับไว้ เอาเร็วฟิวขึ้นมาฟิวขึ้นมาเร็ว
ขึ้นไม่ได้
ฟิวขึ้นมาเร็วฟิวขึ้น ฟิวเอาขึ้นมาเร็วฟิวจับขาหมูปิ้งขึ้นมาลูก หมูปิ้งนอนดีๆหมูปิ้งนอนดีๆ
ว่าขามันหลุด
ปิ้งนอนดีๆนอนดีๆ
ช่วยหน่อย
ช่วยดันนะ
พี่นาว่าหมูปิ้งจะไล่ลงไปข้างล่าง
ช่วยสิโอ้ยไม่มีรู้จักบุญคุณเจ้าของเลย ช่วยแล้ว ช่วยช่วยก่อนแล้วไม่รู้จักบุญคุณเจ้าของเลยหมูปิ้งนี่ เร็วๆเข้าหมูปิ้งช่วยสิครับ หมูปิ้งช่วยเร็วๆเร็วจะขึ้นแล้วจะขึ้นแล้วฟิวฟิวเลื่อนลงไปจะขึ้นแล้วจะขึ้นแล้ว เร็วๆเอาฟิวตี เอาขึ้นไปฟิว
เฮ้ย
นั่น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 ตกไปเลย นั่นนั่น หมูปิ้งอะไร <laughs> มันมากัดอาเดี๋ยวโดน
ไม่รู้จะถ่ายอะถ่าย เออเรามาอยู่ด้วยกันเดียว เรามาอยู่ด้วยกันเดียวไม่นะ เออเดี๋ยวเดี๋ยวได้มันยังมัน
มันฟิวปล่อยเขาฟิวปล่อยเขาหนูดูซิว่าเขาจะคาบเขาอาจจะคาบแห่งฟิวดูว่าเขาขึ้นทางไหนได้หนูต้องปล่อยเขาก่อนเหรอ ฟิวอย่าไปห่วงเขาให้เขาคาบหรอก เขาอาจจะคาบดูว่าเขาขึ้นทางไหนให้ขึ้นทางไหน หมูปิ้งดูที่พาขึ้นทางไหนลูก หมูปิ้งพาขึ้นทางไหน ขึ้นทางไหนหมูปิ้ง
ผมว่าผมจะ
ขึ้นทางไหน พาขึ้นนี้ขึ้นทางไหนเร็ว
ได้เลยปิ้งเจ็บตูดอยู่
ว้าย มันกัดทำไม
นาปิ้งวนบอกให้มาช่วย
ฟิวขึ้นไม่ได้เหรอลูก
เจ็บตูดอยู่
ฟิวให้เขาคาบรองเท้าขึ้นมาแล้ว น้องฟิวแล้วหนูจะกลับบ้านยังไงอะลูก
เล่นน้ำอะ มาหางตูดมาให้วิ่ง หางตูดมาให้ เจ็บตูด เพราะมันกำลังหนุกวิ่ง นั่นนะนะ
เดี๋ยวมันก็ขึ้นมากัดอาอีก
เนี่ยพี่มันบอกว่านะให้ไปช่วยด้วย
เออ
โอ้ โห นะ
หึ
ได้ไม่ได้เจ็บจริง
เจ็บตูดจริง <laughs> ปิ้งไปช่วยเจ้าของสิ หมูปิ้งช่วยเจ้าของก่อน
ไหนอะ ปิ้งหมาด้วยกันเหรอ
หมูปิ้ง มาช่วยก่อน
อะไรว่าละวิ่งมันแกล้งนะ มันแกล้งแล้ว แกล้งแล้ว
เขาคงทำเป็นคันให้น้องฟิวขึ้นมั้งลูก
มันแกล้งเลย
เขาทำเป็นคันให้น้องฟิวขึ้นนะลูก
ไม่ว่ามันแกล้งกูมากกว่า อยู่มันผ่าน
โอ้มันไม่สนใจแล้วฟิวไปแล้วไปแล้วไปตามรถไถแล้วฟิว มันไปตามรถไถแล้วฟิว ไม่สนใจหนูแล้วลูก